ครับนี่คือตัวอย่างหนังฝรั่งนะครับ เรื่องน้ำท่วมนะครับ อันนี้ให้ให้เราดูไว้เฉยๆนะครับ เพราะผมเชื่อว่าจะต้องมีน้ำท่วมในประเทศไทย นะฮะก็จะ ความสำคัญที่ประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับ ถนนเนี่ยจะเต็มไปด้วยผู้คนนะครับ อย่างเช่นไทยออยล์ที่เกิดระเบิดนะครับ ผมอยู่ที่เกิดเหตุ นะฮะคนก็จะตกใจหนีมาที่ถนนนะครับ เราก็จะไม่มีพื้นที่นะครับ คนจะเต็มไปด้วยถนนนะครับ ถนนใช้การไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเกิดเรื่องอะไรต่างๆนะครับ การเดินจะไวกว่าด้วยซ้ำนะครับ
ท่านเชื่อหรือไม่เรื่องอุทกภัยนะครับ ท่านเชื่อหรือไม่เรื่องน้ำท่วมนะครับ ท่านเชื่อหรือไม่จะเกิดแผ่นดินไหว จะเกิดสึนามิ มีโอกาสที่ เขื่อนจะแตกนะครับ แล้วก็ ที่กาญจนบุรีรอยเลื่อนนะครับ เรื่องราวต่างๆนี้นะครับ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง อย่าได้นิ่งนอนใจนะครับ มันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ เรื่องน้ำท่วมนี่อีก มันเป็นอย่างไรนะครับ ทำให้ผมต้องไปศึกษาว่ามีโอกาสน้ำท่วมไหมนะครับ ก็เลยไปดูตาม ประวัติศาสตร์ เอ๊ะ ทำไมบางที่บนยอดเขายังมีซากหอยซากปลาซากอะไร เดิมสันนิษฐานว่าเป็นทะเลมาก่อน หลายๆที่ นั่นหมายถึงว่า มันเคยเป็นน้ำท่วมมาก่อนนะครับ มัน มันเคยท่วมมานะ ผมเชื่อว่า มันเคยท่วมมานะครับ แล้วก็เป็นมานานแล้ว และอาจจะเป็นวัฏจักรของมันนะครับ แต่อาจจะได้เจอในยุคผมหรือยุคใครก็แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้จะมาเล่าให้ถึงฟังถึงน้ำท่วมนะครับ เมื่อ หลายปีที่ผ่านมาที่น้ำท่วมกรุงเทพ ท่วมอยุธยา ท่วมลพบุรีนะครับ ผมได้เดินทางไปช่วย วันนี้ ผมจะเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง เรื่องไปช่วยแล้วมันเกิดปัญหาอะไรนะครับ วันนี้ จะ คุยเรื่องเรือนะครับ เรือกู้ภัยนะครับ จำเป็นต้องมีอบต.จำเป็นต้องมี ทุกอบต.เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันมีความจำเป็น แล้วก็ เจ้าหน้าที่หรือพนักงานต้องขับเรือเป็น แล้วก็กู้ภัยเนี่ย เวลาไปกู้เนี่ย เวลาน้ำท่วมเนี่ย จากประสบการณ์ เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์วิดีโอมาให้ดู มันจะเจอน้ำตื้นหรือคอสะพาน ซึ่งเราไม่สามารถไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพราะ เพราะว่าบนพื้นผิวโลกมันจะมีที่สูงที่ต่ำที่สูงที่ต่ำน้ำจะอยู่ที่ต่ำเสมอนะครับ เราจะไปช่วยอีกหมู่บ้านไปไม่ได้มันติดสะพานนะครับ ติดเนินดินติดอะไร เพราะฉะนั้นเรือ เรือที่ช่วยจะต้องมีล้อนะครับ เดี๋ยวผมเอาประสบการณ์เรื่องเรือมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผม ต่อจากวิดีโอนี้เลยนะครับ
ครับนี่ก็เรือนะครับที่ผมทำไปช่วยที่กรุงเทพน้ำท่วมที่ผ่านมานะไปแล้วมันเจออุปสรรคนะครับ ผมก็เลยกลับมา แล้วก็ใส่ล้อมันล้อเล็กๆนะฮะเรือจะสื่อให้ว่าเรือกู้ภัยต้องมีล้อนะครับ เรือที่ไปช่วยน้ำท่วม ต้องมีล้อนะครับแล้วมันจะข้ามอุปสรรคได้นะครับ ครับเนี่ยเราก็จะเข็นข้ามเวลาข้ามสะพานนะหรือมีพื้นที่เนี่ย เราจะไปทางอื่นก็ไม่ได้มันติดหมู่บ้านติดรั้วติดอะไรต้องไปทางถนนนี่แหละครับ ก็จะเจอนะฮะถนนนี่กว้างนะครับแล้วก็ยาวด้วยเราก็จะไปได้ทั้งในเรือมีของที่หนักนะครับแต่เรามาสร้างล้อใส่ให้มันไปมันก็จะไปได้นะครับ อันนี้ จำเป็นนะครับก็อยากให้ ผู้ที่ จะทำเรือไปช่วยนะต้องใส่ล้อนะอันนี้ที่ รังสิตนะครับที่ของเท่าไหร่นะผมลืมแล้วเนี่ยผมจะข้ามไปช่วยอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวผมเนี่ยอันนี้เรืออีกลำหนึ่งอันนี้จะสั้นกว่านะเรือนี่สร้างด้วยเหล็กนะครับ ได้ทุนวิจัยและพัฒนาจากคุณขจรศักดิ์และภรรยานะครับ ก็ให้เงินมาสร้างนะครับแล้วก็ เอาไปช่วยนะครับ อันนี้นะฮะลำเล็กนะครับสร้างสร้างวันเดียวเสร็จนะครับเรามีที่โรงงานมีลูกน้องเยอะก็ให้พับเลยตอนแรกจะใช้ไฟเบอร์ใช้ไฟเบอร์มันทำไม่ทันนะครับเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับเพราะว่าเรือเหล็กใช้ได้นะผมก็เอา เรือเหล็กมาพร้อมให้คนงานทำนะครับทำจำนวนหลายลำมากนะครับ อันนี้ก็สามารถข้ามไปช่วยเหลือ คนที่เดือดร้อนได้นะครับ ผมก็อยากให้อบต.หรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับให้มีเรือกู้ภัยที่มีล้อนะครับ จำเป็นมากนะครับไปแล้วมันช่วยเขาไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่าจะต้องมีน้ำท่วมอีกนะครับ เรือนั้นถ้าเกิดลงน้ำไอ้มีล้อเนี่ยพอลงน้ำปุ๊บมันก็มีแรงต้านนะครับผมก็เลยทำล้อเล็กๆนะครับแต่ถ้าเกิดจะดีไซน์เป็นล้อใหญ่ๆแล้วก็ พอถึงน้ำก็เอาล้อขึ้นได้ก็ดีนะครับเป็นพวกเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ อันนี้มาเพื่อจะเอ่อเป็นห่วงนะครับเพื่อจะแชร์ประสบการณ์กันนะครับผมก็สร้างเรือไว้จำนวนเยอะนะครับ เพื่อทดลองตัวนี้ ตอนแรกไม่มีล้อหรอกแต่นี้ไปแล้วมันช่วยเขาไม่ได้ช่วยได้แค่ต้นเราต้องการไปอีกก็กลับมานะกลับมาก็ใส่ล้อเลย เราก็ใส่ล้อใช้ทั้งล้อพลาสติกแล้วก็ล้อเหล็กที่มีทำด่วนนะครับทำ ไม่กี่นาทีเสร็จเพื่อเพื่อจะเอาไปช่วยแล้วเราก็ไปช่วยเขา นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เนี่ยฮะมันไกลๆชาวบ้านก็จะหนีเอารถเอาอะไรขึ้นมาทางก็แคบนะครับอย่าสร้างให้มันใหญ่มากนะครับ เพราะเวลาเกิดเหตุจริงแล้วพื้นที่จะได้รถคันเดียวก็จะปล่อยพื้นที่ให้ว่างไว้ นะครับอันนี้ก็ลงน้ำแล้วก็ต้องไปอีกบ้านหนึ่งนะที่คนอื่นไปไม่ได้เราก็จะไปได้ คนอื่นที่ เดือดร้อนที่อยู่เขาเจออุปสรรคเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่เราก็สามารถเข้าไปได้ นะครับ ดร.สมิธก็ ทำนายไว้ว่าจะมีน้ำท่วมผมก็เป็นห่วงนะครับผมเชื่อมันท่วมแน่นะครับ เพราะว่าหลายๆเรื่องนะ ผม ศึกษาข้อมูลไม่ว่าจะเป็น ที่บนเขานะมีซาก หอยซากปูซากอะไรเยอะแยะนะมันเคยเป็นทะเลมาก่อนนะชัวร์ครับเป็นทะเลมาก่อนนี่ทำไมมันไม่เป็นแล้วล่ะตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เดิมน้ำเคยท่วมล่ะ พอน้ำเคยท่วมเนี่ย มันก็มีโอกาสท่วมอีก นะครับมันไม่รู้ด้วยอะไรโลกนี้อาจจะเกิด มาแล้วถูกล้างไปแล้วครั้งสองครั้งหรือกี่ครั้งก็ไม่ ไม่ไม่แน่ใจนะครับ ต้องศึกษาแต่เชื่อว่า ไอ้ที่หอยอะไรอยู่บนเขาบนอะไรนั่นแหละน้ำท่วมทั้งนั้นนะครับ เราก็เลยเฮ้ยถ้ามันเคยท่วมมาต้องท่วมและสาเหตุใดมันท่วมล่ะ เราก็ จะไม่ไม่ไม่ ตระหนกตกใจกับมันหาวิธีการเอาชีวิตให้รอดนะครับ อันนี้ เรือแบบนี้คงช่วยได้แค่กู้ภัยนะครับแต่ก็ต้องคุยว่าความเชื่อว่าน้ำจะท่วมนะครับและนี่โรงงานผมนะครับก็ ต่อภายในวันเดียวนะครับตอนแรก ก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกจะเอาไฟเบอร์มันทำไม่ทันก็เลยพับเลยครับ งานพับนะครับแล้วก็ใส่ล้อเลยครับ นะฮะทำวันเดียวเสร็จนะครับช่างรุมกันหลายคนนะให้ค่าโอให้ ค่าแรงเขาพิเศษนะครับเนี่ยใส่ล้อแล้วนะล้ออย่างนี้ไปได้สบายเลยไปเจออะไรก็ไปได้อะผม ไปช่วยแล้วก็เกิดปัญหาก็โทรมา ทางภรรยาก็ให้ใส่ล้อเลยนะครับ ใส่ล้อแล้วก็ช่วยได้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะแยะเลย ไม่ว่าทีมหมาแมวทีมอะไร ก็ ไปช่วยมานะครับ ได้ได้รู้เรื่องราวมากมาย ผมมารักสัตว์ก็เพราะเรื่องช่วยน้ำท่วมนี่แหละเดิมแล้วไปช่วยแล้วมีคนรักสัตว์นะครับเขาต้องการให้ไปช่วยสัตว์เขาอยู่ที่บ้านนะครับรู้สึกว่าทาง กรุงเทพหมู่บ้านอะไรนะข้างๆข้ามทางรถไฟไป ทิ้งหมาไว้นะครับหมาก็เอาอาหารไว้ให้ด้วยเอาโต๊ะตั้งไว้แต่น้ำมันขึ้นสูงจัดนะครับ ท่วมโต๊ะที่ทำไว้แล้วก็ข้าวอาหารก็ไม่มี นะครับแต่ หมามันกระโดดขึ้นรั้วนะครับรั้วนั้นมีหนามแก้วอยู่ครับแก้วหนามนะครับ พอไปถึงได้เห็นแล้วมันเห็นเจ้าของมันดีใจมันวิ่งใหญ่แต่มันก็เดินบนขอบรั้วครับ เดินบนขอบรั้วแล้วก็ขานี่เวอะหวะไปเลยนะครับเห็นกระดูกเลยเห็นเป็นที่สังเวชนะครับ ผมสงสารมันนะฮะแล้วก็ ไม่รู้จะ พูดยังไงถูกเลยเจ้าของก็ร้องไห้แล้วก็เราก็ช่วยเหลือมันก็จบกันไป นี่อยากจะมาเล่าให้ฟังเพื่อนๆนะครับถ้าเกิด เชื่อว่าน้ำจะท่วมก็เตรียมตัวกันไว้นะครับเชื่อว่า อยากทำเรือกู้ภัยไว้ช่วยก็ประสานกันได้ช่วยๆกันนะครับ โอเคนะครับเทปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม อยากเอาประสบการณ์เรื่องไปช่วยมาแชร์ให้ ให้ดูกันครับโอเคนะครับ